สวัสดีครับคุณม่อนครับท่านผู้ฟังครับ
พี่การเห็นหุ้น3ยอด3อภินิหารไหม
ตัวไหนอ่ะ
UMI TGCI RCI น้อง I ทั้งหลาย
โอ้โห
มีซิลลิ่งด้วย I อีกตัว
มันหุ้นหรือจรวด
โหมันเป็นอะไรมันเป็นหุ้นหรืออะไรพี่
ผมไม่เคยคือนานๆอาจจะเคยเห็นบ้างนะจะชวน
ค่ะ
ที่หุ้นอย่าง UMI เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่ร้อนแรงแล้วดูถ้าใครรู้จัก RSI เนี่ยที่นักวิเคราะห์เขาดูเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหมันสูงมากๆเลยมัน98 99.27
เจ้าเขาแจกตังค์หรือเปล่า เจ้าเขาแจกตังค์หรือเปล่าพี่
สงไม่รู้เจ้าท่าทางตอนนี้จะตัวร้อนน่าดู
เจ้าเก็บมาตั้งแต่ 3 บาทนะ
เพราะ RSI คือ RSI ถ้าเท่าที่พี่เรียนมาเนี่ย70ก็ถือว่าโอ้บอสนะ80นี่เป็นไปได้ตลาดคึกๆนี่ 99.27 โอ้โหเจ้านี้ต้องตัวแดงแป๊ดเลยล่ะ
99.27 โอ้โห
เรียกว่า
เจ้าตอนนี้พี่การเจ้ารวยเละเลยสิเก็บมา3
ร้อนน่าดู
บาท14 บาท
ครับคือพูดที่เนี่ยอาจจะมีอิจฉาว่าเจ้าไม่บอกบ้างเลยเนาะ
อิจฉาไม่ได้เลยสักตัว3ตัวเนี้ย
โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะ 8 บาท
ขึ้นแบบนี้เอาไงพี่การชอบไหม
ฮะ
ขึ้นแบบนี้เอาไงพวกเนี้ย
โอ้ยถ้าขึ้นแบบนี้ถ้าใครมีก็ถือเตรียมขายอ่ะ เพราะคือไม่ได้ว่าไปทุบหุ้นเขานะ
ก่อนไปทำแพ้อะไรเนาะ
RSI มัน99กว่าโดยหลักวิชาการแล้วมันก็เนาะ
99 RSI เนาะพี่
ครับ
99 แล้ว
นอก ครับ RSI 100ก็ถือว่านั่นนอกจากสถิตินอกจากไปเติมเพิ่มเติมกันใหม่ว่า99ยังถือต่อได้เลย
ค่ะ
ครับถ้าถามนักเทคนิคนะใครอะที่เทรดเก่งๆทั้งหลายอะ ลองถามเขาดูว่าโอ้ย RSI ขนาดนี้
เทคนิคไม่สนนะสนเจ้าอ่ะเจ้าจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ไม่รู้เจ้าคงปะโอ้เจ้าพี่ไม่รู้หรอกเจ้าด้วย พี่น่าซื้อแล้วไม่ค่อยขึ้นหลังๆลืมไหว้เจ้าก่อน <laughs> เพิ่งรู้จากม่อนเนี่ยว่ามีหุ้นมีเจ้าเลยตายตาย
เอาถ้าไม่มีเจ้าก็มาได้ยังไงธุรกิจเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยโตเป็นกำไร100-200% นี่พี่
โอ้หุ้นต้องมีเจ้าได้อีกหน่อยโอ้อีกหน่อยใครเล่นหุ้นก็ต้องมีศาลหุ้นอะไรเงี้ยเหรอเอาไว้ไหว้
ค่ะ เอาไว้เจ้า แล้วเดี๋ยวนี้เป็นเจ้าเจ้าเลยมานะ
เพิ่งรู้นะเนี่ยทำงานมา20 กว่าปีนี่เพิ่งรู้ว่ามันมีเจ้าอยู่ในหุ้น
เวอร์เวอร์
<laughs> จริงๆจริงๆไม่งั้นจะไหว้ทุกวัน
เอาแล้วมันมาได้ยังไงถ้าไม่มีเจ้าอ่ะ
ไม่ก็แหมมันอาจจะเป็นอะไรล่ะเจ้าปัจจัยพื้นฐานเปลี่ยนไหม
เฮ้ยพี่พื้นฐานเปลี่ยนจาก3 บาทมา30 บาทนี่มันแค่ปีเดียวเองนะ
มันก็ต้องมีอะไรเชนหนักๆแหละมันก็ต้องมีอะไร
เปลี่ยนอะไรอ่ะ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนหัวเลยเหรอ
มันก็ต้องมีอะไรเปลี่ยนหนักๆหุ้นมันขึ้นก็ได้นะลงก็ได้หุ้นบางตัวก็ลงจาก33ลง5 บาทก็มีเนาะ มันเกิดขึ้นได้เกิดขึ้นได้
เกิดขึ้นได้ใช่ไหมพี่
เกิดขึ้นได้ต้อง
แต่ถ้าให้เข้าตอนนี้ไม่เข้ากับเขาเขาจะไป50 บาทก็ไม่เอาเหรอ
โอ้เขาจะไปมันไปไม่จริงนี่เขาแค่จะไปแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาจะพาเราไปด้วยนะ
อ๋อเขาไปของเขาเอง
อย่าเลยถ้าปัจจุบันนี้เรื่องทุกข์ร้อนก็เยอะอยู่แล้วเนอะอย่าไปเข้าเลยต้น <laughs> ปวดหัว <laughs> เรื่องปวดหัวก็เยอะอยู่แล้วนะไอ้หุ้นที่อยู่ในพอร์ตก็พอแล้วว่าเอ๊ะอะไรเขาชวนบอกว่าอะไรนะจะลงหุ้นจะลงมันมาบวก21จุดนะ
เออ
เมื่อวานลบไปโอ้อกสัตว์ขวัญแขวน
ก็วันนี้เล่น3ตัว แจ็คพอตเลย10 20จุดอ่ะ3ตัวพอดัน3ตัวกันนั้นนะฮะ
แหมรู้ก็ดีมันไม่รู้นี่หวยออกแล้วไงมันถึงรู้มันพูดได้เนาะ
มันหวยออกมาจริงคุณผู้ชมนักลงทุนทุกท่านหวยมันออกแต่ถ้าท่านแทงได้ก็โชคดีถูก2ตัว3ตัวก็โอเค ถูกลอตเตอรี่นี่ตั้งแต่3บาทเลยนะถือว่าลอตเตอรี่เลย
ครับ ใช่ คือแทงก็ดูดีๆแล้วกันว่าด้ามมันไปทางไหนปลายมันไปทางไหนเนาะครับเวลาแทง
เพราะคุณวิกิตเอามาเลขขายตอน3บาท7บาทแกก็ให้เพ่นแล้วนะ นี่มันขึ้นมา 38อ่ะ
ไปแล้ว
แกก็ไม่รู้นะ
เผลอๆ 32 3.5 ไปแล้วนะครับก็อย่างเมื่อวานต้องดูนะเมื่อวานหุ้นติดลบใช่ไหมครับเมื่อวานหุ้นติดลบก็คือต้องบอกว่านั่นแหละรถไฟหันมารับแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ใครรับก็ดีใช่ไหมคะ
คน ก็ดีครับก็ดีครับหุ้นจะเห็นได้ชัดว่าหุ้นเนี่ยเมื่อวานรถไฟถอยมารับแล้วคือเวลาเราเล่นหุ้นเนี่ยอย่างวันเนี้ย21จุดโอ้โหรู้งี้ฮะ
ค่ะ ซื้อเนาะอินทงอินทัศแอดวงแอดวานเนี่ยเมื่อวานเนี่ย
รู้งี้ รู้งี้ซื้อไว้ก็ดีโหพอเมื่อวานรถไฟหันมารับเปิดวูดมาวิ่งหนีดีกว่า
ค่ะ
คือเราก็ไม่รู้มันจะลงไปไหนนะครับไม่นึกว่าวันนี้มันจะบวกตั้ง20จุด
อืมค่ะ
งั้นถ้าดูแล้วเนี่ยกลยุทธ์ที่เราคุยกันทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ยังใช้ได้ดีก็คือลงมาตามแนวรับซื้อนะครับขึ้นมาขาย
ค่ะ อ่ะ เราแนะนำเมื่อวานไม่ได้ซื้อเอาไงวันนี้จะซื้อเหรอ
ก็ยังใช้ได้ดี เอาก็ต้องทำเป็นให้มันเป็นระเบียบไว้วันนี้อย่าไปซื้อดิวันนี้บวกอย่าไปซื้อ
เอออย่าไปซื้อนะคะ
ครับใจแข็งแข็งใจแข็งแข็ง
ไปซื้ออันแดงๆได้ไหมอย่างเช่น RML นวรัตน์
คืออย่างน้อยๆเนี่ยนะครับไอ้หุ้นช่วงนี้มันต้อง follow นิดๆนะคือความหมายผมว่าไม่ใช่ว่าแดงแจ๋เลยแล้วช้อนอะไรเงี้ยบางครั้งอาจจะกำลังจะกลับมาเขียวเนี่ยอาจจะต้องบายตามเหมือนกันเนาะ
อืมอืมอืม
กลยุทธ์ตรงนี้ครับเพราะบางครั้งมันแดงไปเลยผมก็เข้าใจว่าอาจจะไม่กล้านะครับไอ้เขียวขนาดนี้ก็ไม่กล้าเหมือนกันแต่พอมันแดงแล้วเริ่มจะเขียวเนี่ยอาจจะต้องมานั่งดูเทคนิคกันเพิ่มเอ้ยมันเข้าตามได้ไหม
ค่ะค่ะ อืมอืม แล้วมีเข้าตามอะไรได้บ้าง
นะครับเล่นหุ้น ลงทุนหุ้นตอนนี้ก็ต้องดูปัจจัยตรงนี้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ แล้วพี่กันจะให้เข้าตามอะไรบ้างคะวันนี้
วันนี้นะครับก็ ออกรายการคุณม่อนนะครับเหมือน
ค่ะ
ถูกบังคับ ให้หาด้วย <laughs> ทุกอาทิตย์
ก็เราทำมาหากินกันนะจะไปทำได้ไงเราพี่
นะไม่งั้นเดี๋ยวคุณม่อนไม่ให้ออก
อืม
นะครับก็วันนี้เรามาเสนอหุ้นอยู่2ตัวนะครับตัวแรกก็ชื่อ
ค่ะ
AI นะครับ
เอาเป็นไอกับเขาแหมขอไอด้วยเหรอคะ
เนี่ย กำลังฮิตครับกำลังฮิตครับคือเลือกจากว่า AI เนี่ยบริษัท Asian Insulator เนี่ยนะครับเขากำลังจะมีประเด็นว่าก็คือตัวหุ้นตัวนี้นะครับเราปรับราคาเป้าหมายจาก
ค่ะ
7.20 บาทเป็น 13 บาทนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่ากำไรปี 12 ปีที่แล้วเนี่ยโต 335% นะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือปีนี้จะโตต่ออีก 138%
ค่ะ
นะครับจากธุรกิจไบโอดีเซล ซึ่งจะกลับมามีกำไรนะครับแล้วก็ ธุรกิจลูกถ้วยไฟฟ้าเดินปีนี้เดินเต็มปีเลยนะครับแล้วก็มีแผนที่จะเอาบริษัทลูกเนี่ย เข้าตลาดใหม่ด้วยในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า 2-3 เดือนข้างหน้านะครับฉะนั้นเราเห็นว่าหุ้นตัวนี้มีทั้งปัจจัยพื้นฐานที่ดีนะครับมี
ค่ะ
story รออยู่ข้างหน้าเนี่ยก็เลยอยากจะ recommend ว่าน่าซื้อครับ
อันนี้พี่กันทำให้เขาไหมตัวบริษัทลูกเข้าตลาดนะฮะ
อ๋อไม่
เป็นไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ได้ครับไม่ใช่ ครับไม่ ได้อะไรครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
งั้นตัวนี้เนี่ยโอกาสพอดีมันก็ยังแดงๆอยู่ช่วงนี้
อืม
เข้า concept พอดีเขียวๆแดงๆครับ
ค่ะ อืมอืมตอนนี้เหลืองเหลืองอยู่
ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้องบอกว่าอิงปัจจัยพื้นฐานจริงๆนะครับเราออกบทวิเคราะห์มาเนี่ยวันนี้เลยเราออกบทวิเคราะห์มาเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ราคาซื้อที่ 10.10 บาท
ราคาซื้อรับ 10 บาท
เรามองว่ามี expected return อยู่ที่
10
28.7% ครับผม
อืม
นะครับ support อยู่ที่ 9.80 บาทถึง 9.60 บาท resistance นั้นแรกก็ 11 ถึง 12 บาท
อืมค่ะค่ะ AI นี่ทำลูกถ้วยไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะ
ถูกครับใช่ครับใช่ครับ
อันดั้งเดิมธุรกิจดั้งเดิมแต่นี่เขามาทำไบโอดีเซลเหรอคะ
ไบโอดีเซลครับใช่ครับใช่ครับก็มีน่าสนใจนะครับ
อื ม ธุรกิจพลังงานใช่ไหมคะอืม
ครับ
อืม
ก็ตัวต่อไปนะครับหุ้นต่อไป หวือหวาแล้วกลับมา โรงพยาบาลเซฟตี้เหมือนเดิมนะครับ BGH นะครับ
ค่ะ BTS ของพี่เหรอรถไฟฟ้าเหรอ
ไม่ครับไม่ใช่ BTS นะโรงพยาบาลกรุงเทพครับโรงพยาบาลกรุงเทพ
BGH โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
ครับโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ค่ะ อ๋อยัง
เราปรับราคาเป้าหมายจาก170นะครับไอ้โทษ155เป็น170 บาท
ก็ upside อีก30 บาท
อะไรอย่างนั้นครับถ้าใครชอบก็หุ้นก็แล้วแต่บางคนก็ชอบหุ้นโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า มองง่ายค่อยๆขึ้นนะครับ นั้นตัวนี้ก็น่าสนใจครับเพราะเรามองว่า เราปรับประมาณการนะครับกำไรใน5ปีข้างหน้าคาดว่าจะโตเฉลี่ยปีละ 15%
ค่ะ
ซึ่งจากเดิมเนี่ยเรานึกว่าเขาจะโตประมาณสัก13แต่ตอนนี้ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มการโตเขาน่าจะเป็นประมาณ 15% ครับ
อืม BGH โรงพยาบาลกรุงเทพยังไปต่อนะคะ
ครับก็นะ อะไรนะครับ
โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะยังไปต่อ
ยังไปต่อครับยังไปต่อ
อ๋อค่ะค่ะหุ้นนี้สถาบันก็ชอบกันเนาะ
ครับ ครับหน้า AI ใคร10
อืม
20หันมาเดี๋ยวก้มหน้าไม่ได้เลย
อะไรพี่
ก้มหน้าปุ๊บพุ่นไปเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกของพี่13
10 20 12
บาท upside อีกประมาณบาท2 บาท
2 บาทครับ
แล้วก็เอ๊ะเขาจะให้สิทธิ์ไหมเวลาสมมตินะคะเขาจะเอาบริษัทลูกเข้าตลาดใช่ไหมถ้าเราถือหุ้นแม่นี้เราจะได้สิทธิ์จอง
อันนี้เขายังไม่ได้พูดออกมาครับแต่ก็ต้องตามต่อครับก็มีหลายๆบริษัททำอย่างนั้นเนาะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ใช่ใช่อย่างเช่น CCP ชลบุรีชลบุรีคอนกรีตเนาะนี่จากตอนที่เราคุยกันสมัยก่อน6
ครับ ครับหรืออะไร
บาทตอนนี้9 บาทเลยเนาะ
ใช่ใช่ตอนนั้น6 บาท
ตุลาที่เจอพี่กันตอนนั้นน่ะอืมอืม
ครับ แล้วก็เหมือน Better World Green ใช่ไหมฮะที่ให้อัคคีประการใช่ไหมครับประมาณอย่างนั้นก็น่าจะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้
ใช่ BWG ฮะ อ๋อถ้า AI ให้สิทธิ์ก็ดีเนาะ
ครับแล้วก็อาจจะมาสรุปหุ้นอย่างสามารถที่บอกไปตอนนี้ก็เกือบจะถึงเป้าหมายแล้วนะครับ
ผู้ถือหุ้นแม่ และสามารถพี่
โอ้แล้ว 20ฮะเราให้ไว้20ตอนนี้เมื่อเช้าขึ้นไปไฮ19
สามารถ
20 9 40
20ตอนนี้แดงอ่ะ
แดงก็ upside ก็เหลือน้อยใครมีโฮไว้นะครับใครไม่มีก็อย่าเพิ่งเข้าไป
อืมก็ดีนะฮะ
ครับ
อันนี้ตามปัจจัยพื้นฐานหรือตามอะไรของพี่กันน่ะ
ปัจจัยพื้นฐานนะคนที่เราคุยกันสามารถใน2 อาทิตย์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อื ม ว่าจะ
เราก็ส่วนใหญ่ผมจะเล่นผมจะเน้นทางปัจจัยพื้นฐานมากกว่าผมไม่ค่อยถนัดเทคนิคเท่าไหร่
อ๋อฮะฮะมาว่าถือแล้วมันก็มาสักวันหนึ่ง
คือต้องบอกว่าเทคนิคมันเป็นเรื่องเล่นสั้นๆนะครับเล่นสั้นๆเราควรจะใช้เทคนิคกันนะครับแต่ว่าในแง่ของเราจะซื้อ
ค่ะ อ๋อ
long term เนี่ยอาจจะต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเยอะหน่อยโดยเฉพาะตลาดหุ้นตรงนี้ก็ยังเตือนทั้งนักลงทุนว่าปัจจัยพื้นฐานสำคัญมากๆนะครับสำหรับตลาดระดับ 1,500 จุดตรงนี้
ก็เลือกหุ้นดีๆมีปันผลใช่ไหมคะแล้วก็รอจังหวะ
ครับ
upside ของเขาถ้าราคามันยังไม่ไปถึงราคาพื้นฐานเป็นต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็พยายามผมเองก็พยายามเลือกหุ้นที่มันเป็น growth นะครับเพราะตรงนี้ต้องบอกว่าเราก็มองว่าหุ้นตัวไหนเป็น
ค่ะ
growth เนี่ยเราก็อยากจะเข้าไป
อืมก็ดีนะคะค่อยๆโตไปเรื่อย
นะครับพยายามจะเลือก นั้นเพราะว่าก็ถามว่าเลือกยากไหมก็ยากเพราะตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าคือที่มาเลือกจับตรง growth เนี่ยเพราะเรามองว่าเมื่อตอนแรกที่เราตั้ง target หุ้นไว้ที่ 1,500 เนี่ยครับเรามอง growth ไว้ 15% earning growth นะครับ
ๆค่ะ
ตอนนี้เรามาค้นพบว่าเอ้ยปีนี้สงสัยจะโตประมาณ 21.8%
มากกว่าปีที่แล้วเหรอคะ
ครับเราคือมากกว่าที่เรามองไว้ตอนแรกเรามองไว้ว่าปีนี้โต 15นะครับแต่กลายเป็นว่าอาจจะโตประมาณ
ค่ะ
21%
ทำไมขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ earning กำไรมันออกมาดีมากนะครับเกิดจากการ 1เมืองขยาย2
อ๋อ ค่ะ
เอกชนก็ขยายกำลังการผลิตด้วย3รัฐบาลเองก็เห็นอยู่นะครับสร้าง
อืม
เขาเรียกอะไรฮะเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับเรื่องเกี่ยวกับรถไฟฟ้า
ค่ะ เมกะโปรเจกต์เนาะ
นะครับ ใช่แล้วที่สำคัญตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งหลายเนี่ยรวยมากเลยลาวพม่าเขมร
ลาวกัมพูชา
ครับมันค้าขายมาตรงนี้มันดีขึ้นมากก็ทำให้ทุกคนขยายกำลังการผลิตกันนะครับเมืองจะเห็นว่าม่อนจะเห็นว่าเมืองก็ขยายออกสู่ชนบทเยอะนะครับ
เวียดนาม ถนนหนทางวิ่ง
เดี๋ยวนี้ต่างจังหวัด เนี่ยผมไปเจอเนี่ยอย่างเช่นถ้าเราไปเชียงใหม่เราจำได้ไหมเชียงใหม่ถ้าเราไปเราอยากจะมีบ้านเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับอากาศดีๆที่กว้างๆเดี๋ยวนี้คอนโดเต็มเลย
อ๋อค่ะ
อุดร มีแล้วแสนสิริไปซื้อเตรียมซื้อทำคอนโดแล้วอุดร
อืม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 
นะครับผมว่าเมืองมันขยายมากๆเนื่องจากการที่จะมีรถไฟวิ่งถึงกันนะ
อืมอืมถนนหนทางก็ขยายไปเรื่อยๆตามทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ
งั้น ใช่ครับใช่ครับฉะนั้น
อบตแต่ละแห่ง
ถ้ามอนเห็นอย่างคนที่เดินกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่นะครับหรือจะเป็นอาโรบินสันนี่เห็นชัดถูกไหมฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ไปยึดหัวเมืองต่างๆต่างจังหวัดเอาไว้
อืมอืม
เพราะเขามองแล้วเมืองมันขยายแน่นอน
กำลังซื้อมันหนาแน่นขึ้นไม่ใช่กระจุกในกรุงเทพอย่างเดียวแล้วในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับซิงเกอร์อย่างเงี้ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์จากการที่เมืองขยาย
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะพี่กันมีหุ้นนิปปอนรู้กับเขามั่งเปล่าคะ
เห็นแล้วล่ะไม่มี
ไม่มีข่าวอะไรกับเขาเลยเหรอ พื้นฐานก็ไม่มีกับเขา
ก็ต้องให้ม่อนโทรหาเจ้าเหมือนเดิม
ไม่มี
อันนี้ต้องให้ม่อนติดต่อเจ้าแล้ว
แหมก็เห็นพี่รู้พื้นฐานก็ราคามันมาขนาดนี้ก็มีน่าจะมีพื้นฐานรองรับบ้าง
เราก็เหมือน UMI แหละใช่ไหมแต่ที่อาจจะเป็นหุ้นที่เราไม่ได้ cover ครับที่เราฟินันเซียไซรัสเราไม่ได้
อ๋อค่ะค่ะ
cover
อืมอืม ซีลิ่งมา2 วันอะ
พูดไม่ได้ อะไรนะฮะ
ซีลิ่งมาทุกวัน แต่ได้ยินเจ้าเขาชอบทำหุ้นดีๆแล้วก็หายไปจากตลาดเลยนะ
เห็นไหมเจ้าอีกแล้วเห็นไหมแล้วไม่มี
<laughs>
หมด สงสัยต้องคุณม่อนจะเลี้ยงเจ้าไว้เยอะ
ไม่ใช่มันมีประวัติคุณผู้ชมนักลงทุนไปตามเองสิแหมใช่ไหม มันมีทุกเรื่องทุกราวแต่ละหุ้นแต่ละตัวว่าใครเป็นใครใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อดีตก็ทำมาหากินอะไรต้องรู้กันนั่นแหละ
ฮะ พี่ไม่ค่อยได้ตามเจ้าเท่าไหร่
<laughs>
เชื่อในเจ้า fundamental อะไร
เจ้า fundamental <laughs> ก็หุ้นเจ้าก็มากันทั้งนั้นลิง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 กันตลอดเลยเนาะ
เชื่อในตรงนี้มากกว่า ใช่ครับไปเรื่อยๆก็ดีครับช่วงตลาดช่วงนี้ก็ยัง
ค่ะ
ไงก็ดีใจที่นักลงทุนหลายๆท่านมากขึ้นสมัยเมื่อก่อนที่ผมเริ่มเข้าวงการเนี่ยจะเห็นแต่คำว่าเขาบอกมาเล่นหุ้นตัวนี้สิเขาว่านะครับเดี๋ยวนี้นักลงทุนก็โอ้โหข้อมูลนี่เป๊ะอะต้องบอก
ค่ะ แต่ปัจจุบันไปดูนะคะว่าเจ้าไหนก็ทำแล้วใครเป็นผู้ถือหุ้น
หา โอ้เป๊ะ
ด้วยนะคะคุณผู้ชมผู้ถือหุ้นอดีตเป็นใคร ย้อนไปดูเลย
เรียกว่าดูกันถึงขนาดนั้นเลยฮะ
โอ้ยเงินเราอะจะรอฟังเขาบอกได้ไงเขาบอกให้ซื้อแต่เวลาขายเขาไม่บอกนี่
ใช่ถูก
ค่ะ
ก็เรียกว่ารู้เอง
ดีกว่าเนาะคุณผู้ชม
ครับก็ฝากตามหุ้นสองหุ้นที่เรียนไป
ค่ะ
นะครับ
AI นะคะแล้วก็บำรุงรักเอ้ยขอโทษโรงพยาบาลกรุงเทพ
นั้นอย่าไปเอาลูกคนอื่นเข้ามาเลี้ยง <laughs> เดี๋ยวเวลามันลงมาแล้วนักลงทุนท่านจะโทรมาผิดที่นะครับ
ได้จำไว้นะคะเดี๋ยวไปดูใน Facebook เพิ่มเติมกับคุณกัณฑรานะคะ
ครับเพราะว่าผมอย่างที่ผมคุยกับคุณม่อนหรือไปคุยกับท่านนักลงทุนที่เมื่อทุกทีนะครับไปที่ไรเราก็เรียกว่าเราวิเคราะห์กันคุยกันแล้วก็ให้เรียกว่าให้เบอร์มือถือกันเลยแหละ
ค่ะ
ครับ
ก็จำหุ้นของใครของมันดีๆ
ยอม คือให้ท่านโทรมาตามได้เลยว่าเอ๊ะข้องใจตรงไหน fundamental ท่านติดตรงไหนเนี่ยผมยินดีที่จะอธิบายได้ไม่มีปัญหา
ค่ะค่ะ ได้ค่ะพี่หุ้ยอินทัชมาเยอะเลยเยอะเยอะเยอะอินทัชนี่โอเคดีป่ะ
นะ รู้งี้ใช่ไหม
ไม่รู้งี้เมื่อวานน่าจะซื้อ
เห็นไหมนะบอกแล้วรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เนาะ
คิ ด 71 บาทอ่ะ
โอ้แต่เป็นไปได้ไงเมื่อวานเท่าไหร่
60เท่าไหร่อ่ะ60 67มั้ง
68ประมาณเนี้ย68
69 70 71
โอ้โหหุ้นแบบต้องบอกอย่างวันอย่างตอนนี้นะครับโมดผู้โมด
3
Active ก็อย่างที่มอนว่า UMI InTouch 2 TGCI MDX อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
น้องๆรุ่นใหม่ๆอาจจะเอ๊ะ MDX หุ้นจำไม่ได้แล้วหุ้นอะไรนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เป็นอะไรที่ก็เป็นไม่ใช่ว่าหุ้นใหญ่อย่างเดียวแล้วตอนนี้เป็นหุ้นแปลกๆที่เข้ามา
ค่ะ เนาะไม่รู้จนกระจุกหรือรวยกระจายกันนะรอบนี้
ครับ เอานะขอให้รวยแล้วกัน
อืม
อะไรก็ได้จะกระจุกหรือกระจาย
อืม <laughs>
ขอให้เขาเรียกอะไรรวยไปเพราะคือทุกคนเนี่ย แน่นอนตอนนี้พอ market cap มันดีขึ้นเนี่ยใหญ่ขึ้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
สิ่งที่บอกก็คือผู้ถือหุ้นรวยแน่นอน
อืม
ถูกนะครับคำว่าผู้ถือหุ้นก็รวมทุกท่านด้วยที่เป็นนักลงทุนนะครับ มันก็จะเงินเหล่านี้ก็จะมาหมุนในระบบเศรษฐกิจอย่างแน่นอน
ค่ะค่ะ ได้พี่กันอ่ะ
ครับ
ตามกันไปเรื่อยๆขอบพระคุณมากนะคะเอ้ยเดี๋ยวเซ็ตพี่กันมองเท่าไหร่เซ็ต
ครับ เซ็ต
กรอบมันนะ
เราภาพใหญ่เรายังมอง 1,650
แล้วกรอบล่างล่ะคะ
เหมือนเดิมนะครับกรอบล่างเนี่ยตอนนี้เราให้ไว้เนี่ยมีข้าง เมื่อกี้ผมดูข้างล่างนะครับ15คือล่างสุดเนี่ยมีแนวรับที่จริง1532ก่อนสั้นๆนะครับคือตอนนั้นมันเป็นแนวต้านเดิม พอผ่านไปมันก็กลายเป็นแนวรับไป1532 1527นะครับแล้วก็1522และอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้ายังอยู่ยืนคือมีการสมมติว่าพรุ่งนี้มันลงปรับตัวหรือมันไม่ลงหรือถ้ามันปรับลงมาไม่ต่ำกว่า
อืม
1,500 แนวโน้มยังดีอยู่ครับ
ค่ะค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้าหลุด 1,500 อะไรต้องมาคุยกันนี้แต่ตอนนี้มันเห็นว่าการลงมันไม่หลุดนะครับมันยืนได้
อ๋อก็กรอบมันก็อยู่1650กับ1,500ใช่ไหมคะเวียง
ใช่ครับใช่ครับมันยังยืนได้ยังยืนได้
อ๋อ ได้ก็ถือตรงเนี้ยระยะยาวก็ถือกันไปเนาะ
ถือดีกว่าครับหุ้นตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ใครมีก็ต้องนโยบายที่บอกอะ
สักวันหนึ่งมันจะไปให้ได้
let the profit run นะครับอาจจะมีการค่อยๆเดี๋ยวดูว่าตอนขายตอนไหนแต่ตอนนี้ก็ปล่อยให้กำไรมันวิ่งไปก่อน
ค่ะ แต่ถ้าไม่มีกำไรอยากซัดตอนนี้ก็อย่าเลย
อด
upside มันน้อย
ใช่ใช่รอตลาดลบลบที่ผมให้ซื้อลบๆเลยเพื่อเพิ่ม
ค่ะ
upside นั่นแหละ
อืม
นะครับก็ใครมีแล้วหุ้นขึ้นก็เหมือนเดิมอดทนรวยต่อไป
อดทนรวย ได้พี่กันขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ